ประชาชนไม่ได้
พอผมไปถึงก็บอกว่าเขาไม่ว่างให้กลับไป
ป้าแมวอยู่ลำบาก คือว่าบ้านช่องไม่มี
ร้องอะไรนะคนจนอย่างผมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ๋ม TheWandererAsia นะคะ วันนี้ปุ๋มมีโอกาสมาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และตอนนี้ปุ๋มก็อยู่ที่บริเวณชุมชนมะขามชุมนะคะ วันนี้ตามมูลนิธิอิสระชน แล้วก็พี่ๆอาสาสมัครนะคะ มาลงพื้นที่เพื่อพูดคุยกับผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคนไร้ที่พึ่ง หรือเป็นคนที่ สุ่มเสี่ยงที่จะออกมาใช้ชีวิตในที่สาธารณะนะคะ สำหรับวันนี้พี่ๆเขาก็มาฟังเสียงสะท้อนนะคะ ของคนในชุมชนนี้นะคะว่าเขาต้องการอยากให้ทางหน่วยงานภาครัฐช่วยเหลืออะไรบ้างขาดเหลืออะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
นะคะเป็นการดำรงชีพนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ทุกเดือน เราให้ นครนี่รู้สึกว่าจะปีละครั้ง นะคะเราจะเจอในส่วนมากผู้แสดงความสามารถ คือผู้แสดงความสามารถต่างกับขอทานอย่างไร ผู้แสดงความสามารถก็คือผู้ที่ไปร้องเพลงนะคะ หรือว่าไปแสดงความสามารถมโนรา มีคณะกรรมการตรวจสอบอยู่ ถ้าได้เขาก็จะออกบัตรผู้แสดงความสามารถเทศบาลนะคะ ในตัวนี้ ซึ่งศูนย์คุ้มครองเราจะดูอยู่สองกลุ่มเป้าหมายนะคะ
ค่ะก็ ขอสวัสดีนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ คนไร้ที่พึ่ง คนเร่ร่อน คนไร้ที่พึ่งนะวันนี้ที่อยู่ในชุมชนด้วยนะคะ ที่พื้นที่ของกรุงเทพพื้นที่หลักของเราคือสนามหลวง แล้วเราทำงานมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ก็ทำร่วมกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ อย่างที่ผอ.ว่าคือโครงการเสียงสะท้อนคนไร้ที่พึ่ง เสียงเนี้ยมันจะดังแค่ไหนเราไม่รู้แต่วันเนี้ย เราพยายามให้มันดังที่สุด เพื่อให้สวัสดิการต่างๆ ที่เราเข้าไม่ถึงเนี่ยได้ออกมาเป็นรูปธรรมนโยบายให้มันเข้าถึง
นักสังคมสงเคราะห์ก็จะเรียก ป้าแมวไปประชุม หนึ่งช่วยเหลือ คนยากไร้สองช่วยเหลือแบบว่านักเรียนที่ว่าไม่มีการศึกษาคือว่าช่วยเหลือขั้นขึ้นไป แล้วที่เขามาทำให้เพราะว่าป้าแมวขึ้นกับนักสังคมสงเคราะห์ทุกวันนี้ด้วยอยู่ด้วยของพัฒนาสังคม คือว่าถ้ามีอะไรปุ๊บเขาจะโทรกิ้งว่าป้าแมววันนี้มาประชุมนะ สองให้ป้าแมวไปทำกิจกรรมนะ สามป้าแมวต้องไปเรียนรู้คือว่าถนอมบางทีศรีชนก็จะนำกลุ่มไปเป็น5 คน 6 คนป้าแมวรับความช่วยเหลือมาแบบนั้น หนึ่งสารกลางจะช่วยเหลือคือว่าเป็นทุน ปีละ 2,000 บาท
เวรคืนตอนไหนยกตัวอย่างหมู่บ้านพัฒสอนสิริเพราะว่าหลายคนก็อยู่ใช่ไหมหลายครัวเรือนแล้วเขายิกขี้เป็นยังไง
เนี่ยคนถูกยิก
คนถูกยิกอีกคนเสียชีวิตไปแล้วเพราะตอมใจ
นั่งอยู่แหละ
ไม่มีที่อยู่อาศัยไปปลูกตรงนู้นอยู่ลำบากมากเลยหลายครอบครัวที่ต้องไปอาศัยเพิงตรง โน้นอยู่ตรงนี้อยู่พอน้ำท่วมก็ท่วมมากเพราะว่าเป็นที่ของเขาเราก็เช่าเขาเพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าเหมือนลุงไข่ก็เช่าเขาใช่ไหมเหมือนน้องคนนี้ก็เช่ามันเราไม่รู้ว่าอนาคตว่าคนที่เราไปเช่าเหมือนป้าแมวเขาเช่าใช่ไหมว่าเขาจะยิกเราเมื่อไหร่เมื่อถึงเมื่อบรรพบุรุษเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อตกลูกหลานนั้นเขาคงไม่ให้เราอยู่แน่เขาอาจจะทำเป็นหมู่บ้านเป็นไทยแลนด์เฮาส์เป็นอะไรช่วยเพื่อขายกับคนรวยแล้วพวกเราไปอยู่ไหนคะ ฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันจะต้องเกาะกลุ่มเพื่อเราให้มีที่อยู่อาศัยยั่งยืนเรายังขาดตรงนี้เหมือนที่ยกตัวอย่างที่ครูฝางสองประธานเขาเก่งกันเขาทำหมู่บ้านมั่นคงเขาได้แต่ของเราไม่ได้จริงๆเขาเลือกมาขามชุมวันก่อนนั้นแต่เรามันไม่รู้ไม่งั้นเราก็ได้ไปต่อกรกับเขาแล้ว
บัตรรัฐสวัสดิการบัตรสวัสดิการของรัฐ
นี่ทำสามหนแล้วไม่ได้เลย
แม่อย่าว่าแต่แม่ไม่ได้
ไม่ รู้เขาอะไรมาวัดป้ามีเงินหมุนเวียนถ้าหมุนซอยไม่ได้ก็ว่า
เอาพูดทีละคนเลยค่ะใครมีอะไรสงสัย
โอเค ตอนนี้มี2ประเด็นตอนนี้สำหรับแม่มี2ประเด็นอันที่1คือตอบคำถามผมก็คือว่า
ไม่จริงเลยไม่ได้ก็เอาอะไรมาวัดที่ก็ได้มาวัด
รัฐสวัสดิบัตรรัฐสวัสดิการเนี่ย
มีโอกาสได้พบกับพี่ขาวกับพี่วันดีนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาใช้ชีวิตอยู่ในวัดนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ หรือว่าเป็น คนเร่ร่อนนั่นเอง แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยพี่ๆเขาก็พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ มีศักยภาพในการที่จะไปเช่าบ้านอยู่ แต่ก็เป็นที่เช่าห้องเช่าเล็กๆ ซึ่งก็อาจจะแบบมีน้ำรั่วหรืออะไรต่างๆ คือสภาพความเป็นอยู่ไม่ได้ดีนักนะคะ แต่ก็ถึงว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งละ ซึ่งเขาทำงานเป็นคนเก็บขยะ หรือว่าคนเก็บของเก่าขายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับเขาพร้อมๆกันค่ะว่าเขา อยากได้ความช่วยเหลือหรือว่าขาดเหลืออะไรบ้างนะคะ
ครับ
ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในที่สาธารณะใช่ไหม
ครับ
แต่ทุกวันนี้เราสามารถเช่าบ้านอยู่เองได้แล้ว
ครับ
โดยที่เราทำอาชีพอะไรคะพี่
ครับ ให้หาเก็บของเก่าครับเก็บขยะครับ
เก็บของเก่าขาย
เรียกร้องที่ว่าให้จะให้ทางก็ช่วยหน่อยครับเพราะผมก็ลำบากครับผัวก็พิการมือก็พิการครับ
อ๋อศีรษะเป็นไรพี่หัวพี่เป็นไร
ไอ ไอ้รถชนครับนี่ครับ
โอ้ นานหรือยังคะ
ไอ้นานนะครับแต่พอไปทำเทศบาลไม่ทำให้ครับ
อ๋อ
ไม่ให้ทำอะไรก็ขนาดเงินใน15,000ผมยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อแต่พี่ขาวมีบัตรประชาชนอะไรทุกอย่างหมดพี่วันดีก็มีบัตรประชาชน
ครับ
มีของเรามีครบ
ครับ
อ๋อแล้วได้ลงทะเบียนที่เขาบอกให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้ลงไหมคะ
ไอ้แฟน
ไม่แจกของเราลงแต่ของมันไม่มี
ผมไม่ได้ลงครับพ่อผมก็ไม่ให้ทำอะไรเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
เขาบอกว่าคนพิการทำอะไรไม่ได้ครับ
อ๋อแต่พี่ได้รับเงินคนพิการไหม
ไม่ได้รับครับบ้านก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยครับ
อ้าว
พอผมไปถึงก็บอกว่าเขาไม่ว่างให้กลับไปไม่แนะนำครับ
อืม งั้นทุกวันนี้สิ่งที่พี่ขาวอยากเรียกร้องก็คือเรื่องของการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆเนาะ
ครับ ครับ
การรักษาเยียวยาต่างๆที่เข้าไม่ถึงใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกวันนี้เราไม่ได้ไปอยู่ข้างถนนเราก็พยายามช่วยเหลือตัวเราเอง
ครับ
ในระดับหนึ่งเท่าที่เราทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้เราก็อยากจะ ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนาะ
เมื่อก่อนอยู่วัดอยู่ครับ
บ้านอยู่เองกี่ปีละ
ไอ้2 ปีครับ
2 ปีอ๋อเนี่ยถือว่าเป็นเคสของคนที่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเราได้เริ่มก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วอย่างเมื่อก่อนเราอยู่วัดใช่ไหมคะตอนนี้โอเคบ้านอาจจะรั่วแต่ว่าเราก็ยังถือว่าเรามีบ้านของเราเองถูกไหม
ครับ ครับ
ทุกวันนี้รายได้พี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ไอ
วันว่าบาทบางทีของมัน้ถูก
ของก็บางไอ
ของมันบางทีของมันถูก
้ อย่างสูงก็ลาประมาณ2,000ครับ
2,000เดือนละ
ครับ
อ๋อ
ค่าน้ำค่าไฟก็บางทียังไม่พอครับ
ค่าเช่าห้องเท่าไหร่คะ
1,500
1,500
1,500ครับ
บางทีของบางทีก็ได้พันบางทีของมันถูกกัน
คือว่าใครจ้างอะไรผมก็ทำทุกอย่างครับ
ของมันถูกเกิน
อ๋อ
แขนทำอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม
แต่พอผมไปแจ้งครับเขาบอกว่าไม่ต้องหรอก
อ่า
เขาบอกว่ากลับไปเลยเขาจะไม่ว่างทันทีทางโรงพยาบาลทางเทศบาลก็บอกว่าเขาไม่ว่างทันทีครับจนว่าผมเอือมระอาเคยไม่ไปเลยครับ
สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากเดินเข้าไปหาหน่วยงานราชการ
โดนไล่แบบเหมือนหมูเหมือนหมากลับออกมาเลยครับ ท่านนายกแกก็เหนื่อยนะผมก็ไม่อยากนั่นเลยคือว่าอยากได้ที่ว่าที่อยู่อาศัยเป็นมั่นคงนะครับ
คือเสียงสะท้อนจากคนที่เขาประสบปัญหาหรือว่าโดนกระทำอะไรต่างๆมานะคะโดยที่ราชการท่านนั้นอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความช่วยเหลือหรือ การที่เรามองเห็นเขาเป็นคนเท่ากับเราอะค่ะน่าจะทำให้ เกิดการช่วยเหลือความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ